สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงเต่าในช่วงที่อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังเลี้ยงเหมือนปกติทุกอย่างนะครับ ก็คือแช่น้ำ ตากแดดตอนเช้านะฮะ แล้วก็ให้อาหาร ตามปกติ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้เลี้ยงเจ้าโก้ด้วยหลอดแบบแต่ก่อนแล้วนะฮะ ผมก็จะเลี้ยงแบบที่ผมเคยทำให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วครับ ก็คือว่าผมจะเอาโก้ให้อาหารแล้วก็ตากแดดไว้ที่ระเบียงทั้งวันไปเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ให้มันอยู่ตรงนั้นไปทั้งวันเลย รับ UVA UVB แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ แดดมันไม่ค่อยมีครับ เพราะว่ามันหน้าหนาวใช่ไหมครับ ท้องฟ้ามันจะค่อนข้างอึมครึมตลอดเวลา แล้วก็โก้ก็อาจจะได้รับแสง UVB นั่นแหละครับ แต่ว่า UVA ที่เอาไว้ใช้ย่อยอาหารเนี่ย โก้จะไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็จะ อาจจะทำให้โก้เนี่ย ถ้าไม่ได้รับ UVA ที่มากพอจะทำให้เต่าเรา ท้องอืดได้ อะไรพวกนี้ได้นะครับ ผมก็เลยต้องเอามาตาก UVA ในบ้านเอา ในห้องเอา ก็คือเนี่ยฮะ ผมจะมีกล่องที่ผมเตรียมเอาไว้อยู่แล้วสำหรับวันที่ไม่มีแดดหรืออากาศไม่ค่อยอุ่นพอนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ฮะ ก็คือ เอาเต่าเรามาใส่ในกล่อง แล้วก็ให้มันอาบแดด อาบ <laughs> โทษที อาบแสง UVA อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งแค่นั้นนะฮะ แล้วพอหมดชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ผมก็เอาออก แค่นั้นนะครับ เนี่ยฮะ ผมก็จะให้เจ้าโก้เนี่ยอยู่ในกล่องนี้เลย ชั่วโมงหนึ่งนะฮะ นี่คือกล่องใบแรกที่ผมใช้เลี้ยงตั้งแต่วันแรกที่ได้โก้มาเลยนะ แต่ตอนนี้กล่องดูแบบดูเล็กมากเลย เพราะว่าโก้เขา ตัวโตขึ้นแล้วนะฮะ ก็รู้สึกดี เต่าเราโตแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ ผมก็จะให้โก้อยู่ ให้น้องเต่าผมเนี่ยอยู่ในกล่องเนี้ยไปเลย1ชั่วโมง พอหมด1ชั่วโมง ผมก็เอาออกนะฮะ เนี่ยครับ พอครบ1ชั่วโมง ผมก็ พาน้องเต่าออกจากกล่อง แล้วก็เก็บกล่อง เก็บของ เก็บหลอดอะไรเข้าที่ นะฮะ พอเก็บเสร็จปุ๊บ ก็พา เต่าไปไว้ระเบียงเหมือนเดิม เพื่อให้เขาได้รับแสง UVB ต่อนะครับ เมื่อกี้แค่เราเอาเข้ามาข้างในเพื่ออาบ UVA ให้เขาย่อยอาหาร ทีนี้ก็ให้เขาอาบ UVB ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาสำหรับหน้าหนาวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ